สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวบ้านมีดคมนะคะ วันนี้แพรก็มีอะไรจะมาให้ดูนะคะ ก็คือมาเห็นความแตกต่างกับมีดที่เราซื้อมาใหม่ ๆ เลยนะคะสองเล่มนี้นะคะ แพรซื้อมาใหม่ ๆ เลยนะคะ ตัวนี้ผ่านการลับแล้วนะคะ ตัวนี้ผ่านการลับมีดแล้ว ตัวนี้ยังไม่ผ่านการลับนะคะ โดยการที่แพรลับกับหินตัวนี้กับน้ำมันตัวนี้แล้วก็แท่นตัวนี้นะคะ มาตัวนี้จะลองปาดกระดาษคืออันใหม่นะคะนี่ซื้อมาใหม่ๆเลยเอามา ตัวนี้จะปาดกระดาษไม่เข้าเลย ไม่เชื่อ ลูกค้าลองไปซื้อมีดมาเล่มหนึ่งแล้วก็มาปาดกระดาษไงก็ไม่เข้า อันนี้ผ่านการลับกับตัวนี้แล้วนะคะ คมแล้วค่ะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะปาดกระดาษเข้าไหม เห็นไหมคะ เข้าค่ะ คือหินตัวนี้คือแพรซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะ ตัวนี้ใช้งานมาเป็นปีแล้วค่ะ ก็คือยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือมันอาจจะมีรอยใช้งานนิดหน่อยนะคะ คือเป็นคราบน้ำมันนะคะ คราบน้ำมันตัวนี้แพรจะใช้ลับกับน้ำมันนะคะ ขั้นแรกในการลับมีดกับตัวนี้ก็คือต้องทำความสะอาดมีดก่อนนะคะทำความสะอาดมีดเสร็จแล้วก็ใช้กับน้ำมันตัวนี้หยดแค่หยด2หยดเท่านั้น ลงเบอร์ 400 ก่อนค่ะ เบอร์ 400 คือเบอร์นี้ ตัวนี้หินจะหนาประมาณ 8 มิลนะคะ ความยาวประมาณ 20 เซนนะคะ กับฐานรองตัวนี้ปรับสั้นปรับยาวได้ สามารถใช้เป็นฐานกับหินที่บ้านได้เลยนะคะ นี่สามารถปรับสั้นปรับยาวได้นี่เห็นไหมคะนี่ แล้วก็ล็อกได้ด้วยนะคะ มีกันลื่นให้อย่างดี ง่ายสะดวกสบายกับการลับมากเป็นยังไงคะกับมีดตัวนี้ ตัวนี้แพรจะแถมให้กับตัวนี้ด้วย ก็มีน้ำมันมีหิน แล้วก็มีมีดแต่มีดจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเล่มก็อาจจะเป็นมีดสีขาว อันนี้เป็นมีดเหล็กนะคะสำหรับใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเลยทักถาม inbox เข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครยังไม่มีวิธีในการลับมีด เราจะให้มีดตัวนี้ไปลองลับกับตัวนี้ด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ลับเป็นแน่นอนค่ะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหา คือมีทุกบ้านมีปัญหาทุกบ้านกับการลับมีด เพราะว่าเราเอาตัวเองเป็นตัวตั้ง เพราะว่าแต่ก่อนเคยมีปัญหาในการลับมีดมากๆ ก็คือจะทำทีมีดไม่คม ลับมีดให้หน่อยสิพี่ทำงานอยู่มีปัญหาทุกคนค่ะ ทุกบ้านสังเกตดูขนาดบ้านตาบ้านยายที่อยู่ทางโนนสูงนะคะ ก็ยังมีดไม่คม <laughs> ไปทีนี่เดี๋ยวนี้ก็คือซื้อตัวนี้ไปให้แกจบเลย ซื้อไปให้แก ถึงเวลาปุ๊บ เราก็ต้องรับอีกเหมือนเดิม <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะว่าแกก็ทำนาทำไร่ทำสวนของแกไป แกก็ไม่มีเวลาละมีด อย่างนี้คนแถวแถวบ้านเขาก็จะกินอะไรกันง่ายๆอย่างนี้ค่ะเขาก็ไม่ค่อยทำอาหารมากมายเหมือนเราอยู่ในเมืองนี้คือต้องซื้ออาหารมาทำเองซะส่วนมากนะคะ ที่บ้านเป็นครัวใหญ่ค่ะ ก็คือเลยมีปัญหาในเรื่องการลับมีดมากๆ แพรก็ เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาในการลับมีดจนมาเจอตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์เสริมในการลับมีดที่แบบจบเลยครบเลย คือแพรสรรหามาให้ทุกคนแล้วคือ ทุกคนต้องชอบ เพราะว่า มันคมจริงค่ะ มันคมจริงก็คือเราจะให้ตัวนี้ไปด้วย ไปลองรับเลยนะ ไปลองรับมีดเลยนะคะ แต่มีดที่แถมไปให้ก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ เพราะว่า แท่นตัวนี้มันตอบโจทย์ทุกปัญหาเลย มันหล่นแล้วไม่แตกนะคะ ถ้าหล่นใส่เท้าเราอะแตกแน่นอนค่ะ แต่หินยังไงก็ไม่แตกค่ะ เพราะว่าเวลารับเราก็นั่งรับแบบนี้เลยค่ะ สบายๆในห้อง ก็คือ พยายามอย่าให้เด็กมายุ่งวุ่นวาย ก็คือมันมีของมีคมเนาะ เนี่ย คือรับมีดได้ทุกขนาดนะ มีดพร้า มีดพก มีด มีคลิปหนึ่งที่แพรรับขวานให้ดู ก็โอเคนะคะ ขวานนี่รับยากนะ หนัก มันรับยากก็คือหนัก ก็คือใช้งานได้ดีมาก ก็คือจะได้ของตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ในราคา 990 บาทนะคะ มา สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือมานำเสนอ ก็คือ อยากให้ทุกบ้านมีไว้นะคะ ก็คือรับเป็นแน่นอนค่ะ สามีท่านใดเห็นแล้ว ซื้อไปให้ภรรยาเลยค่ะ ภรรยาอยู่บ้านดูลูกเงี้ย ซื้อให้ภรรยาเลยค่ะ ก็คือรับเป็นแน่นอน เพราะว่าคนที่มีลูกต้องทำอาหารให้ลูกแน่นอน ถ้าซื้อก็ซื้อได้ไม่กี่มื้อหรอกค่ะ ส่วนมากจะทำกินเอง ถือว่าประหยัดสุดเลย แต่ การทำอาหารให้มีความสุขมีดต้องคม ใช่ไหมคะ ก็คือคนที่เขาทำอาหารเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วอะค่ะ ว่ามีดต้องคมแน่นอนสำหรับวันนี้ แพรก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้แพรก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับทุกๆท่านนะคะสำหรับใครที่ดู การ ดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ก็คือสามารถทัก inbox สอบถามมาได้เลยค่ะ ก็คือเราว่างเราก็พยายามจะตอบให้ไวที่สุดนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ